สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
เจอรี่สวัสดีจ้า
โอ้โห
อยากเป็นเด็กเนิร์ด
วันนี้เอาแว่นสายตามาทำความสะอาดเหรอครับ
อ๋อเปล่านี่พี่กำลังจะเลือกพี่จะใส่อันไหนดีเนี่ยวันนี้พี่อยากเป็นเด็กเนิร์ด
โอ้โหนี่มีทั้งแบบ กรอบหนาและมีทั้งกรอบบางด้วยนะครับ
ตกลงพิซซ่าหรือแว่นตา
แว่นครับผม
อ๋อ <laughs> พี่จะบอกว่าเนี่ยนะไอการเนี่ยเลือกดูกรอบเนี่ยนะขนาดของกรอบเนี่ยทำให้เราดูดีได้เหมือนกันอย่างกรอบแว่นสายตาที่มีลักษณะเป็นเส้นบางๆก็จะทำให้ใบหน้าของเรานั้นดูซอฟต์ทำให้ผู้สวมใส่ดูอ่อนโยนสบายๆซึ่งก็เหมาะกับสาวๆที่ชอบแต่งหน้าแบบจัดเต็มเพราะความบางของกรอบจะไม่ไปเน้นทำให้ใบหน้านั้นดูแน่นเกินไปจ้ะแต่ถ้าเป็นกรอบแว่นที่มีความหนาก็จะช่วยให้ใบหน้าของผู้สวมใส่นั้นดูเด่นชัดมากขึ้นเหมือนเป็นการเพิ่มกรอบให้ดวงตาดูโดดเด่นทำให้เนียบแล้วก็จริงจังขึ้นซึ่งกรอบแว่นแบบนี้นะก็จะเหมาะกับสาวๆที่แต่งหน้าอ่อนๆหรือไม่ค่อยชอบแต่งหน้า
แล้ววันนี้พี่น้ำผึ้งจะเลือกใส่แบบไหนดีอะครับ
พี่อะวันนี้อยู่บ้านใช่ไหมมันคือแบบแต่งหน้าเบาๆชั่งน้ำหนักเมื่อเช้าก็ตัวเบาก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะเอาอะไรที่มันดูหนาขึ้นนิดนึงก็คือแว่นแล้วแบบอยากเป็นเด็กเนิร์ดนี่เอาหน่อยโชว์นิดนึง
โอ้น่าจะเหมาะในนั้น contrast ดีครับจริงอย่างที่พี่น้ำผึ้งว่าเลยนะครับพอแว่นกรอบหนาใส่ปุ๊บจะทำให้ดวงตาเราดูเด่นชัดขึ้นมาครับ
นั่นไงโอ้โห
โอ้
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ